โรคไขมันพอกตับกำลังเป็นภัยเงียบที่หลายคนมองข้ามแม้จะไม่มีอาการรุนแรงในช่วงแรกแต่หากปล่อยไว้นานอาจนำไปสู่ตับอักเสบตับแข็งหรือมะเร็งตับได้หนึ่งในวิธีป้องกันและฟื้นฟูตับที่ดีที่สุดคือการปรับพฤติกรรมการกินวันนี้เราจึงรวบรวมห้าอาหารช่วยลดไขมันพอกตับที่คุณควรเริ่มทานตั้งแต่วันนี้ หนึ่ง ผักใบเขียวตัวช่วยดีท็อกตับ ผักขมคะน้าบรอกโคลีอุดมไปด้วยไฟเบอร์และสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของตับและลดการสะสมไขมันส่วนเกินงานวิจัยยังพบว่าผักใบเขียวช่วยลดเอนไซม์ตับที่ผิดปกติและลดความเสี่ยงของโรคตับไขมัน สอง อะโวคาโดไขมันดีช่วยฟื้นฟูตับ อะโวคาโดเป็นแหล่งของไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวที่ช่วยลดระดับไขมันเลว แอล ดี แอล และเพิ่มไขมันดี เอช ดี แอล นอกจากนี้ยังมีกลูตาไทโอน กลูตาไทโอนซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยขับสารพิษออกจากตับ สาม กาแฟลดความเสี่ยงตับอักเสบ งานวิจัยพบว่าการดื่มกาแฟวันละ หนึ่งถึงสอง แก้วสามารถช่วยลดไขมันพอกตับได้โดยสารประกอบในกาแฟช่วยลดการอักเสบของตับลดการสะสมไขมันและยังช่วยกระตุ้นเอนไซม์ที่ช่วยเผาผลาญไขมันในตับอีกด้วย สี่ ปลาที่มีโอเมก้าลบสามลดการอักเสบของตับ ปลาที่อุดมไปด้วยโอเมก้าลบสามเช่นแซลมอนทูน่าแมคเคอเรลมีคุณสมบัติช่วยลดการอักเสบของตับและช่วยปรับสมดุลไขมันในร่างกายควรรับประทานสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งเพื่อสุขภาพตับที่แข็งแรง ห้า ถั่วและเมล็ดพืชไขมันดีช่วยลดไขมันพอกตับ อัลมอนด์วอลนัทเมล็ดแฟลกอุดมไปด้วยไขมันดีโปรตีนและวิตามินอีซึ่งช่วยป้องกันการอักเสบของตับและลดการสะสมของไขมันแนะนำให้ทานวันละหนึ่งกำมือเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด ปรับพฤติกรรมการกินเพื่อสุขภาพตับที่แข็งแรง นอกจากการเลือกรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพตับแล้วควรลดการกินอาหารไขมันสูงน้ำตาลและแอลกอฮอล์พร้อมทั้งออกกำลังกายเป็นประจำเพื่อช่วยเผาผลาญไขมันส่วนเกินและฟื้นฟูการทำงานของตับให้กลับมาแข็งแรง หากคุณเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ตับจะขอบคุณคุณแน่นอน